เราได้ไปทั้งหมดตอนนี้ 381.4M นะครับ ก็ถือว่าเรารอดเพราะไฟมา 6 มันทำให้เราได้มาแล้ว 240M นะครับ โอเคฮะ ก็สรุปว่าไม่เจ๊งนะครับ เอาละ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันกับภาค 2 แล้วกับการสุ่มหินธาตุ100 ก้อนนะครับ โดยคราวเนี้ยผมจะแบ่งเป็นการสุ่มทั้งหมด 4 ครั้ง จะสุ่มครั้งละ 25 ก้อน ก็รวมทั้ง 4 ครั้งก็เป็น100 ก้อนพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หินอะไร ก็คร่าวๆเลยนะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูในภาคที่ 1สำหรับการสุ่มหินธาตุ100 ก้อนนะครับ ผมจะบอกคร่าวๆเลยว่าหินที่คุ้มแน่นอนครับ หินที่เราเล็งก็คือหินไฟนะ ราคา 40 กว่าล้าน รองลงมาก็คงจะเป็นหินภายในนะครับ ต่อไปเองก็จะเป็นหินที่ไม่กำไรและไม่ขาดทุนนะ ก็จะเป็นหินพิษเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นหินกำลังภายนอกที่อาจจะขาดทุนนิดนึงแต่ผมก็ถือว่าอยู่ในช่วงเสมอตัวละกัน ต่อไปเองก็หินที่ไม่คุ้มแน่นอนนะ ก็จะเป็นหินน้ำกับหินลมนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เราไปลุยกันเลยนะครับ เรากดรัวๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใน 25 ก้อนแรกเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ไปรัวปุ๊บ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  ยังไม่มีสีแดงโผล่มาเลยนะ
안 되나?
25 ก้อนแรก ถ้าผมดูไม่ผิดเห็นไหมไม่มีสีแดง เพราะว่าถ้าหินไฟมันออกมันจะมีสีแดงและเป็นขีดนะครับ เพราะนั่นคือหินที่แพงที่สุดโอเค เรามาดูกันก่อนว่ามีหินอะไรนะครับ เริ่มต้นนะ ได้หินพิษมา 5 ก้อนนะครับ ก็ถือว่า จาก 25 ก้อนได้มาแค่ 5 ก้อนก็ดูทรงแล้วน่าจะเจ๊งว่ะ โอ้โห เนี่ยหินนอก 13 ก้อน คือหินนอกถึงผมจะ list เอาไว้ว่าอยู่ในช่วงแบบไม่กำไรไม่ขาดทุน แต่ว่าถือว่ามันขาดทุนนิดนึงนะ อันนี้ได้มาเยอะก็รวมเป็น 18 แล้วนะครับ เหลืออีก 7 ก้อนที่เหลือนะฮะ โหกำลังภายใน 2 ลม 4 ก็ยังดีนะที่ลมมันไม่ได้ออกมาแบบ 10 ก้อนอะไรพวกนี้เลย ไม่งั้นเหี้ยเลยนะครับ แล้วก็เป็นหินน้ำ1นะ โอเค หินเจ๊งก็มี 5 ก้อนนะครับ ที่แบบเจ๊งสนิทเลย แล้วก็ ที่ ไม่กำไรไม่ขาดทุนก็จะมีทั้งหมด 18 ก้อน แล้วก็คุ้ม 2 ก้อนก็ รวมๆนะ อันเนี้ยถือว่าเจ๊งครับ เพราะว่า กำลังภายในต่อให้มันคุ้มแต่มันคุ้มมาหน่อยเดียวเองอะ่ะ มันสู้แบบพวกเจ๊งไม่ได้นะ เพราะว่าเจ๊งมันแบบยับเลยอะ่ะ โอเค เราไปลุยกันกับยกที่ 2 นะครับ ไปเลยนะ รัวๆครับ อีก 25 ก้อน ไป
Yes!
เว้อโอเค เห็นสีแดงออกมาแล้ว โอเค โอเค ไป รัวๆ ปึ๊บโอเค25ก้อนนะ เรามาลุ้นกันนะครับเริ่มอันแรกก่อนเนาะนอกเหรอ9ก้อนหินภายนอกมันคือหินที่แบบ มันต่ำกว่าทุนนิดนึงอะพิษออกมา3นะครับก็เหลือเป็น13ก้อนนะ ไฟออกมา2นะครับโอเคไฟออกมา2ก้อนอย่างน้อยมัน80กว่าล้านแล้วซึ่ง อันนี้เราสุ่มไปทั้งหมด25ก้อนมันจะใช้เงินประมาณสัก75ล้านก็ถือว่าตรงเนี้ย สุ่มครั้งที่2อันเนี้ยเราคุ้มทุนแล้วนะครับโอเคเราไปดูที่เหลือกันเนาะลมออกมา10เลยนะเห็นไหมคราวนี้ได้ลมเยอะนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีหินไฟเพราะฉะนั้นต่อให้ได้ลมเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดหินไฟมันคุ้มทุนไปแล้วมันก็ <laughs> สะดวกสบายแล้วครับ แล้วก็ได้น้ำนะฮะอันนี้กำลังภายในไม่ออกนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคไฟออกมานะเริ่มกันอันแรกนะครับพิษออกมา7เลยนะต่อไปนะเป็นภายนอกนะฮะภายนอกรอบนี้ออกน้อยนะครับแค่5ก้อนแต่ก็โอเคฮะยังไม่แย่ อันนี้เป็นลมหูรอบนี้ลมออกเยอะมากครับ11ก้อนแน่ ใน1นะครับโอเคแล้วก็ไฟออกมา1เท่าที่ดูวันนี้เหรอ รอบนี้น่าจะเจ๊งหนักอะเพราะไฟมันออกมาอันเดียวแล้วลมออกมาเยอะนะครับส่วนหินอื่นมันก็แบบไม่ค่อย นี่เท่าไหร่อะปัญหาคือลมมันออกมาเยอะแล้วไฟออกมาแค่อันเดียวถ้าลมออกเยอะแล้วไฟออก2อันเงี้ยมันจะแบบค่อยคุ้มทุนหน่อย ก็ก่อนที่เราจะไปทำการสุ่มกันนะครับคือมาสรุปกันก่อนใน3ครั้งเป็นการสรุปแบบคร่าวๆนะคือโดยดูแบบภาพรวมอะครั้งแรกเจ๊งนะครับครั้งที่2คุ้มและครั้งที่3เจ๊งนะครับ ซึ่งครั้งเนี้ยอย่างน้อยต้องเจ๊งเอ้ย <laughs> เดี๋ยวไอ้ยังเป็นลางไม่ดีว่ะพูดผิด ครั้งเนี้ยต้องได้นะครับคือต้องคุ้มทุนหรือกำไรนะพร้อมแล้วรัวๆเลยนะครับ สีแดงออกมาสีแดง หู ครึ่งทางแล้วสีแดงยังไม่ออกมาเลยอะ โอ้โห ผมว่าสุ่มครั้งเนี้ย 300M ไม่รอดครับหมดไปแล้วเห็นปะสีแดงไม่มาเลย คือครั้งเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเจ๊งครับอ่ะแต่เรามาดูกันก่อนนะครับว่าสุ่มรอบที่4หรือรอบสุดท้ายเนี่ยได้อะไรกันบ้างเนาะ ก็ลม7นะครับถือว่าถ้าลมออกน้อยกว่า8ก้อนผมถือว่าโอเคนะไม่แย่ นอกออกมาเยอะนะครับ10ก้อนเนี่ย พิษ7ก้อนนะครับแล้วก็กำลังภายในออกมา1ก้อน โอ้โหรอบนี้เจ๊งแบบ ยับเลยอะฮะ โอเคมาดูราคาหินที่เราได้ของแต่ละอันนะฮะก็ลม32ก้อนผมจะให้ลมหินละก้อนละ 100,000 นะครับก็คือรวมกันได้ 320,000 เนาะในขณะที่น้ำอ่ะผมให้ราคาก้อนละล้านก็2ก้อน2ล้านนะครับ นอก มีทั้งหมด37ก้อนอันนี้ผมจะให้ในเรทที่ถ้าเกิดผมตั้งร้านขายเองนะตอนนี้นะฮะผมเองก็จะให้2ล้านต่อ1ก้อนเนาะก็จะรวมกันเป็น74ล้านนะครับ ส่วนพิษนี่ผมให้ 3 ล้านนะครับ มีทั้งหมด 22 ก้อนก็ได้ 66 ล้าน แล้วก็หินในคือได้ 4 ก้อนก็จะได้ทั้งหมด 16 ล้านนะครับ ก็คือผมจะให้ก้อนละ 4 ล้านเนาะหินใน แล้วก็สุดท้ายหินไฟผมให้ก้อนละ 40 ล้านนะครับ 3 ก้อนก็ 120 ล้านนะครับ ทั้งหมดนะครับรวมกันได้ทั้งหมด 278 ล้านนะครับ ก็ถือว่าต่ำกว่าราคาทุนหน่อยเดียวเองนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ครั้งนี้ ดีกว่าที่คิด เพราะตอนแรกผมบอกว่าเจ๊งยับยับใช่ไหม แต่ว่าคือมันมีหินไฟ 3 ก้อนที่พอจะช่วยชีวิตได้มาเกือบครึ่งหนึ่งของราคาทุนและ โอเค ยังดีนะครับ ไม่เจ๊งยับยับอย่างที่เราคิดเอาไว้ ยังไงก็ลองมาคอมเมนต์กันนะครับ และอย่าลืมนะครับ มากดกระทืบไลค์ เพราะถ้าเกิดว่าไลค์ถึงเป้าเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมมาทำภาค 3 เป็นการปิดไตรภาค และแน่นอนนะว่าการปิดไตรภาคมันจะต้องเป็นการปิดอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน เราจะไม่ได้มาสุ่มกันแค่100ก้อนแน่นอนนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ